อ่าฮะ สักครู่นะครับ
ทางผู้กำกับโทรมา
ในสามข้อหานี้ถ้าสมมติว่าญาติพี่น้องมาขอประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนเราจะให้ประกันตัวไหมคะ
สอบสวนหรือพิจารณาคดีศาลก็พิจารณาตามกฎหมายครับอันนั้นก็อยู่ที่ศาลก็คงจะเป็นประโยชน์แก่ พยาน ส่วนใหญ่เขาจะพูดกันตามสิ่งที่เห็น เป็นประโยชน์แก่เรา
แกก็มาในฐานะของลูกหลานนั่นแหละอ่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คนที่เคารพนับถือประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคนคนที่มาเนี่ยงานงานเนี่ยก็เลยด่าพี่สุราชว่า
เออ
มึงมาเหยียบบ้านกูทำไม
สุราษฎร์นี่คือใคร
ทีนี้คนแถวบ้านน่ะ ก็เลยบอกว่าให้ให้พี่สุราชกลับไปก่อนอย่าเพิ่งโวยวายอย่าเพิ่งโมโห พอ พอแกรู้ว่า ไอ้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 พี่สามารถเนี่ยด่าแกแกก็เลยว่า เดี๋ยวเจอกันก็ก็ก็พูดอย่างนี้ แต่พี่สามารถน่ะ ก็ลงไปหยิบเอาปืนที่รถ เดินไปหยิบเอาปืนที่รถมา ก็เลยเขาก็เลยยกของลงลงรถแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในบ้าน แต่แต่คนเนี้ยมาทั้งกินเหล้าด้วย คนคนคนเนี่ยนายสามารถใช่กินเหล้าใช่เมาด้วย
สามารถเนี่ย เมาด้วยใช่ไหมคะ
วันวันที่ด่านะวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
เพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดไอ้ หนูมาแกล้งตายพ่อ
อืม
แล้วก็ไม่มีเรื่องมีอะไรกัน ก็ก็นึกว่าจะจบ อันนี้คนที่ลงมือก่อน คือหนูก็ยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าเห็นเข้ามาแล้วก็เห็นแล้วก็แบบว่าฟันกันแล้วอะ
สู้กันแล้ว
สู้กันแล้ว
เราคือเห็นตอนที่เขาสู้กันอยู่
ทั้ง เห็น เห็นเห็นแล้วก็เอาเอาเก้าอี้เนี่ยรับเก้าอี้มาจากวัดเก้าอี้พลาสติกนะสีแดงนะรับแล้วก็แตกแตกแตกแล้วก็พอพอดี
อ่าอ่า อ่า อืม
คือว่าที่สามารถคนคนที่โดนฟันเนี่ย
อืมอืม
เสียเปรียบ เพราะว่ามีดแกสั้น
อืม
อ่าแต่ว่าของพี่สุราชเนี่ยยาว มันก็เลยเสียเปรียบ
อืม
ก็เลยได้โดนฟันหัว
อืม
เขาด่าผมครับ
เขาด่าหมายถึงด่าต่อหน้าแบบนี้เลยเหรอคะพี่
ครับ ผมไม่ช่วยงานศพครับ
อืม
ช่วยงานศพแล้วก็ กำลังขนของเข้าบ้าน
อืม ค่ะ
เขา ร้องด่าผมเลย
ตะโกนเหรอคะ
โกนด่าแล้วมันก็ จะเอาปืนมาไล่ยิงผมเลย
ที่ว่าอาจจะเอาปืนมาไล่ยิงคือเราเห็นเขาถืออาวุธปืนเหรอคะพี่
ถือถือถุงปืน
ถือถุงปืนอยู่
หน้ารถวิ่งมาผมก็เอารถออกมาครับ
วิ่งเข้าหาเลยเหรอคะ
ครับ
แล้วมีดที่ที่ที่ฟันเขาพี่เอามาจากไหนอะ
หน้ารถครับ
หมายถึงว่ามีดเล่มนี้อยู่ในหน้ารถพี่อยู่แล้วเหรอ
ตลอดครับ
เอออ๋อมีดมีดขอ
ไม่ใส่ยาก
ผม ไปถางหญ้า ทุกวันครับ
อืมเป็นมีดถางหญ้า
ตอนตอนผมขับรถออกมาเขาถือถุงมาผมก็ขับออกมา
อืม
ยังไม่ได้เห็นครับ
เห็นแต่ถุง
เห็นแต่ถุง
เราเข้าใจว่าเป็นปืน
เขาวิ่งไปเอาปืนเขาบอกว่าเขาจะเอาปืนยิงผม
อ๋อ ด้วยความคำพูดของเขาเขาบอกว่ากูจะเอาปืนมายิงมึง
ครับ
เราเลยเข้าใจว่าถุงนั่นคือถุงปืน
ครับ